สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเนรมศักดิ์นะครับช่วงรายการแกะกล่องส่องพระนะครับพอดีเพิ่งกลับมาถึงบ้านเนาะ อันนี้เขาส่งมาผมก็ซื้อพระทุกช่องทางนะครับทางผ่าน Facebook หรือว่าทางผ่าน ไลน์ หรือว่าผ่านเพื่อนเซียนพระหรือกันหรือว่าเป็นชาวบ้านนะครับซื้อทุกหน้านะครับขอให้เป็นพระแท้ผมดูชอบนะครับผมดูชอบมีราคาให้เสมออันนี้พี่เขา ก็คงแบ่งปันมานะผมจำไม่ได้แล้วต้องแกะดูก่อนเป็นพระรุ่นไหนนะอืมอ๋อโอเคโอเคหลวงพ่อทบหลวงพ่อทบอันนี้เขาเรียกว่านะครับเป็นเหรียญแอปเปิลเนื้อปากก้านะครับเนื้อปากก้านะโอ้สวยงามสวยงามเนื้อปากก้านะครับ สร้างปีไหนปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบแปดนี่มีสองบล็อกนะครับมีสองบล็อก มีบล็อกหางตรง กับบล็อกหางเฉียงอันนี้เป็นบล็อกหางเฉียงนะครับเดิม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 พระเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับผิวพรรณจะเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละนะครับฝากติดตามนะครับ เนรมศักดิ์คนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านด้วยนะขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก หก แปด ห้า สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ส่งพระมาประเมินราคากันก่อนได้นะศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้ายินดีบริการครับขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีชัยร่ำรวยเงินทองนะครับ ฝากติดตามนะครับเนรมศักดิ์คนจริงพระแท้สวัสดีครับ พี่น้องครับ เนรมศักดิ์นะฮะคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับ พระเครื่องที่บ้านท่านกลัวลูกหลานไม่เห็นค่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันใจครับติดต่อเนรมศักดิ์คนจริงพระแท้ขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทตลาดสดเทรดดิ้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้า